สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวย ขอสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องที่กำลังติดตามนะครับ อ่ะเรามาตามชมสูตรกันต่อแล้วครับในตอนเย็นๆประมาณเกือบ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกา นะครับฝ่ายวัวก็กำลังอยากเข้าคอกเต็มทีแล้ว อยู่ทางไหนนู่นไกลๆลิฟต์นู่นครับผม ริมป่าอ้อยในแปลงหญ้านะฮะ อ่ะ เรามาชมกันเลยปู่เยี่ยมเตรียมไว้แล้ว เรียกออกตัวเดิมในชุดเดิม จะว่ายังไงนะ ออกหลักเกณฑ์แล้วครับผม สูตรนี้ยังไม่มีชื่อนะ จะทำให้ดูหลายครั้งแล้ว แปดศูนย์เจ็ด นะ สี่หนึ่งเจ็ด อ่ะ เรามาดูว่างวดต่อไป เลขเจ็ดจะมาอีกไหมนะ นะครับผม ใช้วิธีคำนวณ นะงวดต่อไป นี่ในเครื่องหมายกล้องใดเครื่องหมายคำถามนะ อ่ะตั้งหลักเจ็ดนี่แหละนะครับผม มาตั้งรหัสว่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ อ่าต่อไป สามหกศูนย์แล้วต่อจากสามนะสามหก เครื่องหมายคูณนี่ ที่ผมเขียนลงไปนี่คือตัวเลขที่มองไม่เห็นนะตัวที่เลขที่ขาดหายไป เก้าสอง ศูนย์สาม อ่าตัวนี้เป็นตัวเลขโครงสร้างนะฮะ อ่าจะได้อย่างนี้อ่าเรามาดูว่าตัวเลขที่ขาดหายไปเนี่ยคืออะไรนะฮะ เจ็ดศูนย์ก็คือ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นั่นเองนะฮะ สามหกก็คือ สามสี่ห้าหกนั่นเองนะฮะเก้าสองก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งสองนั่นเองนะฮะ ศูนย์สามก็คือ ศูนย์หนึ่งสองสามนั่นเองนะครับผม อ่าตัวเลขพวกนี้ยังเป็นตัวเลข โครงสร้างดิบๆอยู่นะครับผม อ่าทีนี้เราจะมาเข้าคู่กันนะ อ่าเราจะจับตัวนี้นะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่จะต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนนะฮะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ แล้วก็ ตัวคู่ของมันก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองนะฮะ เราก็มาเขียนเสื้อใหม่เป็น ยกมายกมานะฮะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เขียนเป็นห้องนะอันนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขสำเร็จนะฮะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าทีนี้เก้าศูนย์กับเก้าศูนย์เป็นตัวเลขเลขเหมือนกันนะฮะเราจะเอา ตัวจับเนี่ยคือตัวนี้ เจ็ดแปดกับหนึ่งสองนะฮะ อ่าประกบประกบ ประกบคู่กันเราก็จะได้ตัวเลขอ้าว เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง อ่าแปดหนึ่งแปดสอง เอากลับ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  หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดอ่า หนึ่งแปดสองแปด อ่าได้มาแล้วนะครับผม ได้เลขแปดคู่ ประกบแล้วได้เลขแปดคู่นะครับผม อ่าเลขแปดคู่นี้ แปดศูนย์เจ็ดมาออกสี่หนึ่งเจ็ดออกไปแล้วนะ เนื่องจากว่าทำจากหลักเจ็ดตัวท้ายนี่ สูตรก็เหมือนเดิมโครงสร้างก็เหมือนเดิม ฉะนั้นเลข ส่วนที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในนี้นะฮะ ส่วนที่เหลือมีสองเจ็ดสองแปดหนึ่งแปด เจ็ดสองแปดสองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะ อ่าสามตัว จับสามตัวให้หน่อยนะฮะ จับตัวไหนจับตัวไหน ปู่เยี่ยมจะจับสามตัวให้ดูนะฮะ เอาเอาตัวนี้นะ สองเจ็ดกับสองแปดนะฮะ พระเอกของเราเอาตัวนี้เอาตัวนี้อ่าเอาสี่เหลี่ยมกันแล้วกัน อ่า เจ็ดสองแปดสอง สองเจ็ดสองแปดนะงวดวันวันต่อไปนะวันที่สิบหกนี้นะ เราก็จะได้ตัวเลข สามตัวที่ ห้าสองเจ็ด ห้าสองแปด ห้าเจ็ดสอง ห้าแปดสองอ่า อ่าเราเปลี่ยนห้าให้เป็นศูนย์นะฮะเลขแทนกัน ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์แปดสอง อ่า ได้เลขแปดชุดแล้วครับ สามตัว ก็ลองเอาแถวนี้เอาตัวนี้กันแล้วกันนะฮะ อ่าชอบหมดเลยนะฮะห้าเจ็ดสองห้าแปดสอง ศูนย์เจ็ดสองศูนย์หกสองนะฮะ ก็จะออกมาแบบนี้นะฮะ สำหรับตัวเลขของ ของงวดวันที่ สิบหก กค หกห้า นะครับผม สำหรับสองตัวก็เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองแปดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดมันออกไปแล้วหนึ่งเจ็ด นะฮะสองเจ็ดสองแปด สามตัวห้าสองเจ็ดห้าสองแปดศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองแปดห้าเจ็ดสองห้าแปดสองศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์แปดสอง อืมศูนย์เจ็ดสองศูนย์แปดสองนี่น่าจะเป็นตัวเลขที่สวยนะฮะ สำหรับคนที่ อืม เบาๆนะฮะ <laughs> อ่ะ หลังจากชมตัวเลขแล้วก็ นำไปจัดลอตเตอรี่ออกจากแผงนะฮะ ปู่เยี่ยมเขียนให้ดูไว้อย่างนั้นแหละนะฮะจะงงกันไหม แคปหน้าจอไว้นะเอาตรงนี้นะ แคปไว้แคปไว้แคปไว้ พอใกล้วันแล้วก็จะลืมนะฮะ สามตัวนี่ให้ไปสัก แปดหางนะฮะ ก็สำหรับไปจับลอตเตอรี่แล้วครับผม ลอตเตอรี่ลงแผงก็หยิบกันลองดูนะ จะปังไหมในงวดต่อไป นะเจ็ดจะมาอยู่ไหม หรือแปดจะมา หรือสองจะมานะฮะ แต่ยังไงยังไง เจ็ดแปดยังเข้าคู่กับหนึ่งสองอยู่นะนี่เห็นไหม เข้าคู่กันนะเจ็ดแปดหนึ่งสอง อ่าในงวดวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์ก็มีเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะชมธรรมชาติตอนเย็นๆนะครับ ธรรมชาติสดสวยงดงามอ้าววัวก็อยากจะเข้าคอกแล้ว ชุมนุมกันแล้ว เมื่อไหร่อีพ่อจะเรียกมันว่านะฮะ อ่ะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะทุกท่านที่กำลังติดตาม ทั้งคนเก่าและคนใหม่ ก็ขอให้ ปังๆกันทุกคนนะ คำว่ามีอย่าได้อด คำว่าหมดอย่าได้มี นะครับ มีอยู่มีกินมีใช้กันไปตลอดนะฮะ เงินไม่ขาดกระเป๋ากัน นะครับ อ่า เอฟ ซี คนใด เห็นโค้งสุดท้ายปู่เยี่ยมวางให้เจ็ดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด กลับกันเอง นะงวดที่แล้วบางคนบอกว่าโอ้ยไม่ทันเลยปู่เยี่ยมว่างั้น เป็นซะอย่างนั้นนะมีอยู่สูตรหนึ่งแล้วครับที่แม่นๆธรรมดาตัวเลขมันให้ แปดหนึ่งกับสี่หนึ่งนะฮะ มันก็ไปที่ หมื่นแสนเลยนะหมื่นแสนพันเก้าแปดหนึ่งไปอยู่ทางโน้น ทางนี้ก็มาอยู่แค่ สี่หนึ่งเจ็ดนะแต่ปู่เยี่ยมก็วางให้อยู่เจ็ดสี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับอยู่ดีมีสุขทุกท่านนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมืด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 แล้ว